สวัสดีครับมาพบกับห้องเรียนครูติ๊กนะครับวันนี้ห้องเรียนครูติ๊กก็ยังอยู่กับการแนะนำการวัดผลผู้เรียนแบบออนไลน์ด้วย Google Form นะครับซึ่ง ในครั้งนี้ก็เดินทางมาถึงคลิปในส่วนของตอนที่สามแล้วนะครับตอนที่สามก็จะเป็นการกำหนดเวลาเปิดปิดการรับข้อสอบนั่นเองนะครับ การเปิดปิดหรือกำหนดเวลาเนี่ยนะครับจะทำให้เราสามารถกำหนดเวลาที่จะให้นักเรียนนั้น เข้ามาทำข้อสอบนะครับ แล้วเราก็มีกำหนดเวลานะครับหยุดรับข้อสอบ นะครับหรือปิดข้อรับข้อสอบได้เวลาใดนะครับขึ้นอยู่กับ เพื่อนๆครูจะตั้งกำหนดตั้งเวลาไว้นั่นเองนะครับก็ มันจะช่วยให้นะครับคุณครูนั้นสามารถบริหารจัดการด้านเวลาได้เป็นอย่างดีนะครับก็เป็นตัวช่วยนะครับเป็นตัวเสริมทำให้ Google Form นั้นนะครับมีประสิทธิภาพในการวัดผลประเมินผลตามที่คุณครูนั้นได้ออกแบบไว้นั่นเองนะครับก็ จะมีวิธีการอย่างไรนะครับวันนี้ครูติ๊กก็จะขอแนะนำนะครับ วิธีการกำหนดเปิดปิดข้อรับข้อสอบนะครับ ไปรับชมกันได้เลยครับก่อนไปรับชมนะครับฝากไว้เช่นเคยถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยแชร์ช่วยไลค์นะครับถูกใจกดติดตามช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับแล้วไปพบกับการกำหนดเวลาเปิดปิดในการรับข้อสอบกันได้เลยครับ ก็มาถึงในส่วนของตอนที่สามกันแล้วนะครับ มาครึ่งทางแล้วนะครับในตอนที่หนึ่งเรานะครับก็ได้หัด ฝึกหัดที่จะทำแบบทดสอบแบบต่างๆนะครับในรูปแบบต่างๆเองนะครับส่วนคลิปตอนที่สองนะครับครูติ๊กก็ได้ขอแนะนำวิธีการนำเอา สูตรคณิตศาสตร์นะครับ เขียนเข้าไปในโจทย์ของเรานั่นเองนะครับมามาถึงในส่วนของตอนที่สามนะครับครูติ๊กก็จะขอแนะนำวิธีการ ปิดเปิดรับข้อสอบนั่นเองนะครับแบบอัตโนมัติจะทำให้คุณครูนั้นสามารถตั้งเวลาได้ตั้งเวลาเปิดปิดรับข้อสอบได้นะครับซึ่งโดยปกติถ้าเราไม่ได้ กำหนดเวลาในการเปิดปิดรับข้อสอบนะครับเราก็สามารถทำด้วยตัวเองก็ได้นะครับโดยเพื่อนๆนะครับคลิกไปที่คำว่าตอบกลับตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยฮะ ในส่วนของตรงนี้มันจะมีคำว่า เปิดรับข้อคำตอบอยู่นะครับถ้าเราปิดปั๊บเนี่ยครับก็จะมีแถบสีแดงขึ้นนะครับก็จะ ไม่สามารถ เข้ามาทำข้อสอบได้นะครับอันนี้นักเรียนก็จะไม่สามารถทำข้อสอบได้ให้ติดต่อ ผู้ควบคุมประมาณนี้นะครับเราก็สามารถบอกเด็กได้ ก็เป็นอันนี้เป็นวิธีการเบื้องต้นนะครับ ปิดรับข้อสอบด้วยครูผู้สอนเองนะครับหรือจะเปิดรับก็เนี่ยครับคลิกกลับคืนก็เปิดรับข้อสอบ อันนี้เป็นการเปิดปิดแบบธรรมดาทั่วไปนะครับซึ่งคลิปนี้ ครูติ๊กก็จะมีแนวทางนะครับมี การแนะนำแอปพลิเคชัน หรือมีตัว add-on หรือส่วนเสริมเหมือนเดิมนะครับ ที่จะมาช่วยให้ แบบทดสอบออนไลน์ของเพื่อนๆคุณครูเนี่ยครับสามารถ มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็คือ ให้เพื่อนๆไปที่จุดสามจุดตรงนี้นะครับ ครั้งที่แล้วเราไปจุดสามจุดนะตรง title bar ตรงนี้นะครับ แต่คราวนี้นะครับเราไม่ได้ไปตรงนี้ เราไม่ได้ไปตรงนั้นแล้วนะครับ เรามาตรงนี้นะจุดสามจุดข้างล่างที่เป็นจุดสามจุดของ Google Form เองนะครับนี่คลิกเข้ามาเลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วเลื่อนลงมาหาคำว่าส่วนเสริมตรงนี้เห็นไหมครับ คลิกเข้ามาเลย เพราะว่าส่วนเสริมนี้นะครับเป็นส่วนเสริมของ Google Form โดยตรงนะครับ ดังนั้น นี่ครับส่วนเสริม ต่างๆที่เกี่ยวกับ Google Form เนี่ยมันก็จะอยู่ในส่วนของจุดสามจุดที่ผมพานำเรียนเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ฮะก็จะมีส่วนเสริมหลายตัวมาก เราก็สามารถเลือกใช้นะครับ เลือกเอาไป ประยุกต์ใช้ในงานของเราได้นะครับ คลิปนี้ครูติ๊กก็จะขอแนะนำส่วนเสริมของตัวนี้นะครับ ที่ชื่อว่า Form Limiter ตรงนี้นะครับนี่แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ Form Limiter ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดติดตั้งเหมือนเดิมครับ กดติดตั้งนี่ เขาบอกให้เตรียมพร้อมติดตั้งนะครับ ต้องได้รับอนุญาตจาก เครื่องของคุณเพื่อเริ่มต้นการติดตั้ง แล้วก็ต่อไปนะครับ พร้อม อ่าเราใช้อีเมลตัวนี้นะครับ ตัวนี้ของผมนะครับ ในการติดตั้งนะครับ เราก็คลิกเลยนะครับ คลิกที่อีเมลของตัวเรานี่เองนะครับ เลื่อนลงมาตอนล่างนะครับ อนุญาตตรงนี้นะ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ติดตั้งส่วนเสริม Form Limiter สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดเสร็จสิ้นตรงนี้ได้เลยนะครับ กดเสร็จสิ้นเลยนะครับ เมื่อเรากดติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน หรือตัวส่วนเสริม Form Limited Limiter ตรงนี้นะครับ ก็จะเขียนคำว่าถอนการติดตั้งนั่นหมายความว่าได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เราก็ย้อนกลับไปดูในฟอร์มของเราต่อไปนะครับ ปิดออกไป ไปดูที่ส่วนเสริมนะครับ เราก็มาคลิกที่ตรงนี้นะครับ ส่วนเสริมเห็นไหมครับ นี่มาแล้ว Form Limiter นะครับ เห็นไหมครับ อยู่ตรงนี้เราก็สามารถเรียกใช้งานได้นะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราทีนี้เรามาดูวิธีการใช้งานดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่นะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ในส่วนของ Form Limiter ตรงนี้นะครับ พอคลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะได้ pop-up หนึ่งขึ้นมานะครับ เป็น pop-up อ่า set limit นะครับ อ่าเขาก็จะถามให้เรา set limit เกี่ยวกับอะไร ก็จะ set limit เกี่ยวกับจำกัดเวลาหรือจำกัดผู้เข้าร่วมตอบรับอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็คลิกที่ set limit เนี่ยครับ นะครับ พอ set limit ปั๊บนะครับทางด้านขวามือด้านล่างเนี่ยจะมี pop-up ใหม่ขึ้นมานะครับ เป็นช่องนะครับสำหรับกรอกข้อความนั่นเองนะครับ ในที่นี้เขาจะให้เราเลือกนะครับ limit type ตรงนี้นะครับ ให้เราเลือก select ตรงนี้นะครับ ที่ drop down ตรงนี้แล้วก็คลิกลงมา จะมีทั้งหมด สอง เมนูตรงนี้นะครับ เมนูแรกชื่อว่า date and time date and time ก็คือในส่วนของวันเวลาที่ต้องการอยากจะ เปิดปิดรับข้อสอบนะครับ นี่ตรงนี้นะครับที่เราจะใช้กันวันนี้นะครับ ส่วนอันที่สองนะครับเป็น number of form นะครับ number of form response นะครับ ก็คือ อในการตั้งค่าในกรณีที่เราเซตเป็นแบบสอบถามความพึงพอใจนะครับ อาจจะกำหนด ว่าตอบอรับ ผู้ที่เข้าร่วมตอบรับแบบสอบถามเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย คนอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเกินคนที่ หนึ่งร้อยเอ็ด หรือ หนึ่งร้อยหนึ่ง เนี่ยเขาก็จะได้รับ message หรือ เอส เอ็ม เอส นะครับ แจ้งเตือนไปที่ทางอีเมลของผู้ที่ตอบแบบสอบถามว่าตอนนี้นะครับได้ แบบสอบถามได้รับเต็มจำนวนแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ หรือจะเป็นการเล่นเกมนะครับ ตอบคำถามนะครับ ต้องการเซตแค่ ห้าสิบ คนนะครับ คนที่ ห้าสิบเอ็ด ที่เข้ามาตอบก็จะได้รับ message หรือ เอส เอ็ม เอส เนี่ยเอ้ไม่ใช่นะครับ ได้รับอีเมลนะครับ ได้รับอีเมลแจ้งเตือนบอกว่า ได้รับคำตอบ จากผู้เข้าร่วมเต็มแล้วนะครับ หรือประมาณนี้หรือข้อสอบหรือ ข้อสอบถูกปิดแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือเราสามารถล็อกจำนวนคนที่จะเข้ามาตอบแบบสอบถามหรือมาตอบ แบบทดสอบออนไลน์ของเราประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือในส่วนของการเซตค่า สอง ตัวนะครับ date and time กับ number of form response เนี่ยนะครับนะแต่ในที่นี้วันนี้นะครับเราก็จะ เรียนรู้เรื่อง date and time กันนะครับ เราก็คลิกเลยครับ date and time พอคลิกลงมาแล้วนะครับ ก็จะมีข้อความขึ้นมาถามเราว่า when a due date is set on นะครับ ข้อความตรงนี้ก็ถามเราประมาณว่า คุณต้องการอยากจะเซตวันที่ครบกำหนดที่จะปิดรับข้อสอบของเราเมื่อไหร่ประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถเซตได้นะครับ เลือก date นะก็คลิกลงไปที่ select date ตรงนี้นะครับ ก็คือเลือกวันเวลานะครับ นี่ก็จะมีวันเวลากำหนดให้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ตั้งแต่วันนี้นะครับ ยาวไปถึงสิ้นเดือนก็ได้ หรือจะไปเดือนหน้าก็ได้นะครับ คลิกลูกศร drop down ตรงนี้ก็ชี้ไปข้างหน้าได้ next นะครับ สมมุติว่าผมอยากจะให้หมดวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่เจ็ดนี่ วันเสาร์นะครับ พอคลิกเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถ select time ได้อีกก็คือ นะครับเลือกเวลานั่นเองนะครับ ก็จะมีทั้ง พี เอ เอ็ม แล้วก็ พี เอ็ม นะครับ เป็นชั่วโมง อันนี้เป็นฝั่งของนาทีนะครับ ฝั่งของ เอ เอ็ม นะครับ เราก็เลือกสัก พี เอ็ม แล้วกันนะครับ ผมเลือก พี เอ็ม ในส่วนของ สี่โมงเย็นนะครับ นาทีก็สามสิบนาทีนี่นะครับก็จะเป็น สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเองนะครับเป็น พี เอ็ม ตรงนี้นะครับจากนั้นก็กดเซตเลยครับนะกดเซต กดเซตแล้วนะครับในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็น message when submit นะครับก็หมายความว่าข้อความตอบกลับไปยัง ผู้ที่ส่งข้อสอบช้านะครับเกินเวลาที่เรากำหนดนะครับจะต้องตอบว่าไงนะครับเราก็สามารถครอบตรงนี้นะครับแล้วพิมพ์ข้อความเข้าไปนะครับ สมมุติผมจะพิมพ์ข้อความว่า เสียใจด้วย นี่เสียใจด้วย ส่ง หมดเวลาส่งข้อสอบนะครับ นี่ เสียใจด้วยหมดเวลาส่งข้อสอบแล้วนะครับ ให้ติดต่อ ครู ผู้สอน หาก ต้องการ ทำข้อสอบ นี่ประมาณนี้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆจะเขียนได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้เขาส่งอีเมลมาอย่างเรานะครับนี่เสร็จแล้วก็ save เลยครับ save นะฮะกด save เลยนี่ เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วก็ปิดตรงนี้ออกไปนะครับปั๊บเข้าไป สาม อ่าเพียงเท่านี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเราไม่ต้องมาปิดโยกตรงรับตรงนี้แล้วนะครับปิดโยกรับปิดเปิดตรงนี้แล้วนะครับระบบก็จะทำการปิดรับข้อสอบตามวันเวลาที่เราต้องการนะครับในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ แต่สมมุติว่าในกรณีนี้นะครับเราเกิด อยากจะเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขนะครับเราก็สามารถเข้าไปกลับไปแก้ไขได้นะครับยกตัวอย่างเช่นเราอยากจะแก้ไขวันเวลาใหม่นะครับเราก็คลิกไปที่ส่วนเสริมตรงนี้เหมือนเดิมนะครับคลิกเข้าไปนี่นะครับมาที่ Form Limit เหมือนเดิมนะครับ คลิกเข้ามาหน้าแล้วก็มา Set Limit อีกรอบหนึ่งนะครับ นะ Pop up มุมขวาล่างก็จะปรากฏขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับทีนี้เราก็เซตใหม่นะครับ เราเซตใหม่แล้วก็คลิกเข้ามาเลยนะครับ ตอนแรกเราเซตไว้วันเสาร์นะครับเราก็เลื่อนมาเป็นวันศุกร์เลยนะครับ แล้วกำหนดเวลานะครับสมมุติว่าผมจะเซตให้สักเวลาสิบ อ่าเวลา อ่าเป็น พี เอ็ม นะครับอ่า อ่ากี่โมงสิบเก้านะครับ สิบเก้าจุด หนึ่งศูนย์นะครับอ่า อ่าจุดศูนย์ห้านะครับนี่ ประมาณนี้นะครับก็คือ พี เอ็ม ประมาณหนึ่งทุ่มประมาณนี้นะครับ อ่าเราก็เซตหน่อยนะครับจากนั้นก็กด save นะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับเราก็สามารถ อ่าที่จะแก้ไขได้แล้วนะครับจากนั้นก็ปิดไปนะครับ พอปิดไปแล้วนะครับเราก็รอเวลาให้มันหมดนะครับจากนั้นผมก็จะลองทดสอบเข้ามาทำข้อสอบกันดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาลองดูกันว่า ระบบจะใช้งานได้หรือไม่นะครับเราก็ผมก็นะครับเข้ามาแบบไม่ระบุตัวตนนะครับจากนั้นผมก็เอาลิงก์ นะครับลิงก์ไปแปะเลยนี่นะครับกด enter มาโหลดใหม่ ออกก่อนนะครับ นี่ นี่เข้ามาแล้วนะครับ เนี่ยครับพอคลิกเข้ามานะครับเพื่อถ้ามัน เลยเวลาที่เรากำหนดนะครับเขาก็จะไม่สามารถเข้ามาทำข้อสอบได้นะครับก็จะมี pop-up ขึ้นมาบอกว่าเสียใจด้วยหมดเวลาส่งข้อสอบแล้ว ให้ติดต่อครูผู้สอนหากต้องการทำข้อสอบนะครับ ประมาณนี้อันนี้ก็คือในส่วนของ pop-up นะครับมาแจ้ง ผู้ที่ส่งข้อสอบ เข้ามาทำข้อสอบช้ากว่าเวลาที่เรากำหนดหรือครูกำหนดไว้นั่นเองนะครับอันนี้ก็ เป็นตัวอย่างนะครับนะ เห็นไหมครับไม่ยากเลยนะครับสำหรับวิธีการนำเอาส่วนเสริมหรือ add-on ที่ใช้ในการเปิดปิดรับข้อสอบนะครับมากำหนดตั้งค่าวันเวลาในการรับข้อสอบหรือจำกัดจำนวนคนเข้าทำข้อสอบก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับก็ขอฝากไว้ หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถนำเอาไป ประยุกต์ใช้กับวิชาการเรียนการสอนออนไลน์ได้นะครับการวัดผลประเมินผลแบบออนไลน์ก็ มีส่วนสำคัญในการ วัดความรู้ความสามารถของนักเรียนนะในการเรียนออนไลน์ได้เป็นอย่างดีนะครับก็ขอฝากวิธีนี้ไว้นะครับ ครับและนั่นก็เป็นการแนะนำการกำหนดเวลาเปิดปิดรับข้อสอบ ด้วย extension หรือ add-on นะครับหรือตัวเสริมของ Google Form นั่นเองนะครับก็เป็นตัวเสริมดีๆจาก Google Form อีกหนึ่งตัวนะครับที่จะทำให้เรานั้นสามารถกำหนดเวลาในการเปิดปิดรับข้อสอบนะครับ และยังสามารถกำหนดนะครับ การเข้าสอบของผู้เรียนได้นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับวิธีการนะครับครูติ๊กก็ได้แนะนำผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับคลิปหน้านะครับครูติ๊กก็จะขอแนะนำ นะครับในส่วนของการจับเวลาบ้างนะครับจะดีไหมถ้าข้อสอบนั้นสามารถจับเวลาถอยหลังนะครับเพื่อกระตุ้นการทำข้อสอบของนักเรียนนะครับเอาไว้พบกันในตอนที่สี่นะครับ สำหรับตอนนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก่อนจากกันฝากไว้เช่นเคยถ้าชอบคลิปนี้นะครับช่วยแชร์ช่วยไลค์ถูกใจกดติดตามช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับแล้วพบกันใหม่กับตอนที่สี่นะครับสวัสดีครับ